ดีดีพาคุณผู้ชมทุกท่านแอวเหนือกันเถอะเจ้า เจียงไฮ้กับเจ้าไปที่วัดร่องขุ่นนะคะ เพื่อไปเปิดพิกัดแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ชื่อว่าถ้ำศิลป์ค่ะ ที่ได้รวบรวมศิลปะชี้ทางทุกขภูมิถึงสุขภูมินะคะ ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เอาใจผู้ที่ชื่นชอบพุทธศิลป์ของอาจารย์เฉลิมชัยนั่นเองค่ะ มาแล้วนะคะ นี่คือจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ในวัดร่องขุ่นเลยคุณผู้ชม นั่นก็คือถ้ำศิลป์นะคะหรือว่า Cave of Art ตั้งอยู่ใกล้กับประตูด้านหลังติดกับลานจอดรถของวัดร่องขุ่น พิกัดอยู่ที่ตำบลป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองเชียงรายนะคะ เริ่มตั้งแต่ ปากทางเข้าอะค่ะคุณผู้ชมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูหัวลิงที่เลื่อนเปิดปิดได้ด้วย ก็จะมีลักษณะแคบๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยให้คำแนะนำว่าห้ามจับห้ามส่งเสียงดัง แล้วก็ให้ระวังพื้นต่างระดับด้วย จากนั้นเมื่อเราเข้ามาถึงภายในเนี่ยมันก็จะค่อยๆกว้างขึ้นแล้วทีนี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมีศิลปะที่งดงามนะคะ แล้วก็ยิ่งใหญ่ในทุกจุดจริงๆค่ะ และจะมีเพลงคอยบรรเลง ประกอบแสงสีตลอดเส้นทางแบบนี้ โดยภายในถ้ำศิลป์นะคะ ก็จะเริ่มจากทุกขภูมิขุมนรกกันก่อนเลยนะคะ ที่ตรงนี้เนี่ยบ่งบอกถึงความทุกข์ที่มีประตูที่มีผียืนอยู่นะ เมื่อผ่านพ้นความทุกข์ก็จะเข้าสู่ความสุขและสวงสวรรค์พุทธภูมิ และมีความสงบเป็นโถงถ้ำขนาดใหญ่นะตกแต่งสีขาวค่ะคุณผู้ชมมีหินงอกหินย้อย แล้วก็ยังมีพระพุทธรูปประดิษฐานอย่างโดดเด่น ผสานกับประติมากรรมรูปปลาให้อารมณ์เหมือนอยู่ในน้ำยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ และก่อนออกจากถ้ำค่ะก็จะมีมุมจำหน่ายของที่ระลึกให้แก่นักท่องเที่ยวได้ซื้อหากลับไปเป็นของสะสมหรือว่าเอาไปฝากผู้อื่นก็ได้ค่ะ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติชาวจังหวัดเชียงรายให้ข้อมูลนะคะว่าใช้เวลา หก ปีในการก่อสร้างถ้ำศิลป์แห่งนี้นะคะ โดยในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะก็ได้โหมทำการก่อสร้างอย่างหนักเลยนะคะ เพื่อให้ถ้ำเนี่ยมีความสวยงามยิ่งใหญ่อลังการ และแม้ภายในจะสวยงามนะคะ แต่ว่ามีเสียงค่อนข้างวังเวงน่ากลัวค่ะ จึงไม่ให้เด็กเนี่ยเข้าไปชมนะคะ แล้วก็ได้จัดเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดเส้นทางด้วยโดยทางวัดนะคะได้เก็บค่าเข้าชมสำหรับนำไปบำรุงรักษาสถานที่คนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สามารถเข้าชมได้ตลอดเลยนะคะคุณผู้ชมโดยไม่จำกัดรอบด้วย ดังนั้นคุณผู้ชมคะใครมีแผนไปที่ภาคเหนือเชียงรายก็อย่าลืมนะคะ วัดร่องขุ่นนะคะ ล่าสุดก็เปิดถ้ำศิลป์แล้วค่ะ จุดท่องเที่ยวแห่งใหม่เอาใจผู้ที่ชื่นชอบพุทธศิลป์นั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ